สวัสดีค่ะ ชื่อปลาน้อยนะคะ วันนี้นะคะปลาจะมาแชร์วิธีการทำน้ำหมักใบหูกวางที่ใช้สำหรับเลี้ยงปลากัดแบบง่ายๆกันค่ะ
เราต้องมาทำความรู้จักกับต้นหูกวางหรือว่าประโยชน์ของใบหูกวางสักเล็กน้อยกันก่อนนะคะ ซึ่งพี่ๆที่เลี้ยงปลากัดอยู่แล้ว หรือว่าเลี้ยงปลาสวยงามอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะทราบดีนะคะว่า ใบหูกวางเนี่ยมีประโยชน์มีสรรพคุณยังไงนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่กำลังหัดเลี้ยงเนาะก็อาจจะยังไม่ทราบ นะคะว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับต้นหูกวางกันก่อนนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ เป็นแบบผลัดใบเนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หา พบค่อนข้างยากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบตามสถานที่ราชการตามสำนักงานต่างๆนะคะ ส่วนประโยชน์นะคะ ก็ ใน ใบหูกวางเนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่งค่ะ เรียกว่าสารแทนนิน ไอ้เจ้าตัวแทนนินตัวนี้นะคะ จะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคกับปลานะคะ แล้วก็จะช่วยในการรักษาแผล ช่วยในการเร่งสีทำให้ปลาเนี่ยมีสีสันสวยงามนะคะ และที่สำคัญเนี่ย ไอ้เจ้าตัวแทนนินเนี่ยนะคะ จะช่วยในการปรับค่า pH นะคะของน้ำ ลักษณะใบที่เราจะนำมาใช้ในการทำน้ำหมักนะคะ จะต้องเป็นใบที่แห้งสนิทนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นใบที่มีสีน้ำตาลหรือว่า สีน้ำตาลอมม่วงๆแบบนี้ค่ะ ยิ่งมีสีม่วงแบบนี้นะคะ ก็จะยิ่งมีสารแทนนินเยอะ ซึ่งดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ส่วนใบที่ใช้ไม่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมีสีเหลืองๆอยู่ตรงกลางใบแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นใบที่ยังแห้งไม่สนิทนะคะ หรือเพิ่งหล่นลงมาจากต้นใหม่ๆเลยนะคะ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ถามว่าถ้าเรานำใบแบบนี้ไปใช้นะคะ จะทำให้น้ำหมักขุ่นหรือว่าเป็นเมือก เน่าเสียใช้ไม่ได้เลยนะคะ ต้องเป็นใบที่แห้งสนิทเท่านั้นนะคะ ส่วนเก็บมาใหม่ๆเนี่ยนำไปใช้ได้เลยไหม ปลาจะแนะนำให้นำไปตากแดดก่อน สัก 1-2 วันนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันแห้งสนิทมากยิ่งขึ้นนะคะ ตากทั้งที่ยังเปื้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เปื้อนๆแบบนี้เลยก็คือมีฝุ่นมี เศษสิ่งต่างๆเกาะอยู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วค่อยนำมาล้างทีเดียว นะคะ พี่ๆหลายๆคนอาจจะแนะนำว่าให้ล้างก่อนนำไปตากนะคะ ซึ่งถ้าแสงแดดไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อรา นะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปตากเนี่ย ก็จะทำให้มีฝุ่นมาเกาะหรือว่ามีสิ่งสกปรกมาเกาะจะทำให้เราต้องนำไปล้างอีกรอบหนึ่งซึ่งเปลืองน้ำเปล่าๆนะคะเราก็ล้างทีเดียว นะคะ ใบในส่วนตรงนี้นะคะก็ผ่านการตากมาเรียบร้อยแล้วนะคะตากเป็นเวลา2วันเต็มๆนะคะ ก็ก่อนที่ปาจะล้างเนี่ยปาจะทำการตัดก้านใบออกก่อนนะคะก็คือ จะเป็นส่วนนี้นะคะส่วนที่เป็นก้านใบตรงนี้เนาะเราจะทำการตัดออกให้หมดเลยนะคะ ถามว่าตัดออกทำไมนะคะส่วนที่เป็นก้านใบตรงนี้นะคะจะทำให้น้ำหมักของเราเนี่ย เป็นเมือกเป็นไขน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะคะถ้าเราตัดออกแล้วเนี่ยก็จะทำให้น้ำหมักของเราเนี่ยมีเมือกน้อยลงหรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะเราก็มาตัดกันค่ะ วิธีการตัดนะคะก็ใช้กรรไกรในการตัด ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะตัดส่วนก้านใบออกค่ะ นี่นะคะถ้าตัดเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือส่วนที่เราตัดออกนะคะคือส่วนที่เราเอาทิ้งไม่เอานะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็ตัดให้ครบทุกใบเลยนะคะ พอตัดก้านใบออกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาทำการล้างนะคะ ก็ขออนุญาตเติมน้ำค่ะ พอเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนวิธีการล้างเนี่ยก็ล้างง่ายๆเลยนะคะแค่ถูเบาๆให้สิ่งสกปรกเศษฝุ่นต่างๆให้มันหลุดออกไปนะคะ ไม่ต้องขยี้แรงนะคะทำง่ายๆเลยค่ะ ล้างให้ครบทั้งสองด้านนะคะ ค่ะแบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วมใบเลยนะคะ หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ หมักทิ้งไว้ 3-5 วันนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการหมักทิ้งไว้ผ่านไปเป็นเวลา 3 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ปาจะขออนุญาตตักให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะคะน้ำก็จะมีสีเหลืองๆดำๆนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าจะไม่มีเมือกเลยนะคะ ไม่มีไขน้ำมันเนาะ แล้วก็มีความใสนะคะ แบบนี้ก็คือสามารถนำไปใช้ได้แล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการทำน้ำหมักใบหูกวางแบบง่ายๆนะคะ ที่ปานำมาแบ่งปันมาแชร์ให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะสำหรับพี่ๆมือใหม่เองก็ลองนำไปทำกันดูนะคะ